เราขอนำเสนอให้ชมกับรถกระบะ TOYOTA VIGO สองจุดห้า E ดีเซล ปี ศูนย์หก ค่ะ เป็นรถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ตัวประหยัดกันเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะราคาเงินสดค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้ สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้ตามสมควรด้วยนะคะ TOYOTA VIGO ค่ะ จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยนะคะ พร้อมขับได้เลย วิ่งกันได้สบายค่ะทุกท่าน รถสวยๆนะคะ เครื่องก็ สองพันห้าร้อย นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ รถมีเล่มมีเอกสารให้ครบ ท่านใดที่ถูกใจนะคะ รถยนต์คันนี้ ท่านสามารถติดต่อนัดดูรถทดลองขับกันได้นะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ โทรคุยติดต่อเจรจากันโดยตรงได้เลยนะคะ เพื่อความสะดวกและประโยชน์ของตัวท่าน อย่าลืมนัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ สวัสดีค่ะ